กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามยโสธราสิริภาประภากร นะคะ วันนี้นะคะก็จะมี เนื้อหาที่สำคัญนะคะที่ได้มีโอกาสได้รับเชิญเป็น วิทยากรในการบรรยายพิเศษนะคะ ในมหาวิทยาลัยในระดับ บัณฑิตศึกษาในระดับปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ นะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏ นะคะของจังหวัดสุรินทร์ซึ่งวันนี้นะคะ ยโสธราได้ไปบรรยายในเรื่องของสุนทรียะความงามในพระพุทธศาสนาทีนี้จากการที่ได้บรรยายไปเนี่ยก็เกิดไอเดียปิ๊งแวบขึ้นมาว่าเอ๊ะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญและก็เป็นองค์ความรู้หนึ่งที่บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะไม่เข้าใจแล้วก็อาจจะเกิดความตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วสุนทรียะเนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่ความงามในด้านอื่นๆหรือสิ่งอื่นๆมันจะมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา หรือไม่นะคะหรือในมิติมุมมองทางพุทธศาสนาเนี่ยสุนทรียะเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะอันนี้จึงเป็น ประเด็นที่ยโสธราจะมาเสวนานะคะให้ทุกท่านได้ รับรู้รับทราบกันนะคะ ดังนั้นเรามาฟังหัวข้อว่าด้วยเรื่องของสุนทรียะความงามในพระพุทธศาสนากันนะคะว่า เป็นในลักษณะของเป้าหมายที่ยโสธราเนี่ยได้เล่าให้ผู้ฟังได้ฟังหรือนักศึกษาเนี่ยได้ฟังเนี่ยเพื่อให้เกิดความเข้าใจถึงแนวคิดนะคะเรื่องความงามในมุมมองของพระพุทธศาสนาทั้งในแง่ของอาร์ตศิลปะนะคะศีลธรรมจิตวิญญาณนะคะโดยสรุปสาระสำคัญนะคะไว้ดังนี้นะคะ ความหมายของสุนทรียะในพระพุทธศาสนา เราได้บรรยายใน เรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับสุนทรียะนะคะหมายถึง อะไรนะคะสุนทรียะหมายถึงความงามที่สัมผัสได้ด้วยใจนั่นเอง ไม่จำกัดอยู่เพียงรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ความ เป็นความงามที่ก่อให้เกิดความสมดุลความสงบความดีงามภายในจิตใจ ซึ่งแตกต่างจากความงามในมุมมองโลกียะที่เน้น เฉพาะรูปร่างนะคะหน้าตาและวัตถุภายนอกนะคะดังนั้นสุนทรียะเนี่ยความงามเนี่ยในทางพุทธศาสนานั้นให้ความสำคัญกับภายในจิตวิญญาณไม่ว่าแต่จะเป็นปัญญาสติความงามความถูกต้องศีลธรรมจริยธรรมเหล่านี้นะคะเป็นความงามทั้งสิ้นนะคะสุนทรียะทางศีลธรรมเป็นอย่างไร พระพุทธศาสนาเนี่ยชื่อว่าความงามสูงสุดเนี่ยเป็นความงามสูงสุดที่มีการยกยอดและให้ความสำคัญกับคุณธรรม เช่น ความเมตตา ความกรุณา ความอดทน และความซื่อสัตย์ เป็น ความงามที่สูงสุดนะคะทางพระพุทธศาสนา และการปฏิบัติศีลธรรมด้านสมาธิยังช่วยให้เกิดความงามภายในจิตใจได้ด้วยนะคะ แม้แต่พฤติกรรมในทางที่เป็นตัวขับเคลื่อนศีลธรรมต่างๆเหล่านี้ก็จัดว่าเป็นความงามอีกรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกัน ซึ่งสะท้อนออกนะคะมา ซึ่งสะท้อนออกมา ผ่านพฤติกรรมและคำพูด ไม่ว่าแต่เป็นพฤติกรรมที่ดีถูกต้อง หรือคำพูดที่ เป็นคำพูดที่ดีถูกต้องถูกกาลเทศะ ก็จัดว่าเป็นความงามทางสุนทรียะเช่นเดียวกัน สุนทรียะในศิลปะและวัฒนธรรม ทางพระพุทธศาสนา ไม่ว่าแต่ความงามที่เกิดจากศิลปะ เช่น พระพุทธรูปนะคะ เราก็จะ ยกย่องว่าพระพุทธรูปที่มีความงดงามที่สุดในประเทศไทยคือพระพุทธชินราชนะคะ มีความงาม พระพุทธรูปที่เลอค่าที่สุดนะก็คือพระแก้วมรกตเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง พระพุทธรูปที่มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์และก็